สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในโปรเจกต์พิเศษของผมที่ จะมาทำคลิป พูดคุยถึงน้องๆที่มีอันดับติด ในงาน General Election ครั้งที่สามกันนะครับก็ไล่กันมาตั้งแต่อันดับ หนึ่งจนมาถึงอันดับที่ สิบสี่ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็มาถึงคิวของอันดับที่ สิบห้า กันบ้างนะครับก็คือ น้องมิโอริโอคุโบะสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับก็ ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงสมาชิกของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่ ทุ่มเทมากๆเนี่ย คงบอกไม่ได้นะว่าใครมากที่สุดนะเพราะแต่ละคนก็ทุ่มเทไป ในแนวทางของตัวเองที่ถนัดกันไปใช่ไหมครับแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงความทุ่มเท หลายคนน่าจะนึกถึงน้องมิโอริ มาเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าชีวิตของน้องมิโอรินี่ ทุ่มเทจริงๆนะผมว่าน้องน้องเป็นเป็นคนญี่ปุ่นเป็นหญิงสาวที่ ทุ่มเท กับการทำงานกับการทำสิ่งต่างๆมากมายจริงๆนะครับเอาแค่ที่เราเห็นกันตั้งแต่น้อง ปรากฏตัวในฐานะ วง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เนี่ยเราก็เห็นกันแล้วว่าน้องน้องเป็นคนที่ทุ่มเทมากๆนะครับยิ่งถ้าดู ย้อนหลังไป ตั้งแต่ใน ช่วงน้องออดิชั่นเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า <coughs> มันไม่ง่ายอ่ะมันไม่ง่ายใช่ไหมครับเพราะว่าการออดิชั่นเนี่ยไหนมันจะต้องฝึกซ้อมร้องซ้อมเต้นให้ ให้เข้ากับวัฒนธรรม โฟร์ตี้เอท Group แล้วมันจะมีแบบแผนอะไรของมันอยู่ว่าต้องร้องแบบไหนเต้นแบบไหนแล้วใช่ไหมครับแต่ว่า สิ่งที่มิโอริลำบากกว่าคนอื่น มากๆเลยก็คือเรื่องของกำแพงภาษานะครับอย่างที่รู้กันดีว่า น้องเป็นคนญี่ปุ่นและณช่วงเวลานั้นก็ไม่ได้พูด ภาษาไทย ได้เก่งอย่างทุกวันนี้นะครับก็ทำให้น้องแบบ สื่อสารกับคนไทยอ่ะลำบากนะครับเพราะว่าในในสิ่งแวดล้อมตรงนั้นเนี่ยมีคนที่พูด ญี่ปุ่นได้ไม่กี่คนเองอ่ะมีครูเอครูแมนที่ไป ญี่ปุ่นอยู่บ่อยๆก็พูดได้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีน้องซัดจังที่ อ่ามีเชื้อสายเป็นครึ่งหนึ่งเป็นญี่ปุ่นอยู่ก็ ทำให้ น่าจะคุยกันได้ แต่ช่วงนั้นก็มิโอริกับซัจจังก็ยังไม่ได้สนิทกันใช่ไหมครับ ช่วงออดิชั่นก็ทำให้ ค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่เราก็จะเห็นเลยว่า ตัวของมิโอริเองก็ ทุ่มเทมากๆนะครับ เรื่องซ้อมร้องซ้อมเต้นทุ่มเทอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้เรื่องภาษาเนี่ยน้องก็พยายามไป ศึกษาเล่าเรียนมาจนสามารถ สื่อสารกับคนอื่นด้วยภาษาไทยได้นะครับ ก็ทำให้น้อง ก้าวเข้ามาเป็นสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ในที่สุดแล้วก็เป็นมิโอริอย่างที่เรา รู้จักกันดีอย่างที่พวกเราชื่นชมแล้วก็รักน้องมากๆอย่างที่เราเห็นกันนะครับ มาเรื่องที่สอง อย่างที่เราจะเห็นกันบ้างก็มากก็คือ อ่ะทุกคนทราบกันดีใช่ไหมครับว่าน้องมิโอริเนี่ย ในช่วงแรกๆที่เข้าวงมาเนี่ยอ่าด้วยความที่น้องอาจจะมีพื้นฐานการเต้นมาก่อนพื้นฐานการร้องมาก่อน อะไรก็ตามเนี่ยมันก็ทำให้น้องมี <coughs> ค่อนข้างได้เปรียบนิดนึงแล้วก็ทำให้ในช่วงซิงเกิล แรก ก็คือไอดากาต้าแล้วก็ซิงเกิลที่สองโคอิซูรุฟอร์จูนคุกกี้คุกกี้เสี่ยงทายเนี่ย น้องมีรายชื่อติดเซมบัสึถึงสองครั้งเลยนะครับก็ติดกันสองซิงเกิลเลยนะครับแต่ว่า พอเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้าเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยน้องมิโอรินี่ก็ ไม่ติดเซมบัสึเพลงหลักอีกเลยนะครับไม่ติดแบบยาวๆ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 มากๆนะครับหลายต้องใช้ว่าหลักปีเลยนะครับหลักหลายปีเลยแล้วก็ ถามว่ามิโอริท้อไหม ผมว่าน้องก็แอบคิดบ้างแต่ว่าน้องก็ไม่ได้ท้อนะครับคือ น้อง ด้วยความที่น้องเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้อะน้องน้องไม่ท้อจริงๆแล้วน้องสู้มากๆนะครับน้องไม่ได้ทำตัวเหลวไหลเละเทะเลยว่าทำไมไม่ใช้โอกาสฉันงั้นฉันทำตัวแย่ๆประชดชีวิต ดีกว่าฉันออกมาด่าคนนั้นคนนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องน้องไม่ทำตัวอย่างนั้นนะครับน้องก็ อ่ะเมื่อไม่ติดมันก็ต้องยิ่งขยันยิ่งสู้กว่าเดิมก็หัดซ้อมร้องซ้อมเต้น ให้มันมากกว่าเดิมทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่นไลฟ์ทุกวันอะไรให้มันมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ เมื่อเวลาผ่านไป ก็มีคนเห็นค่านะครับผู้บริหารคุณครูก็เห็นค่าแล้วก็ <coughs> เลือกน้องมิโรมิโอริกลับมาติดเซมัสึอีกครั้งใน ซิงเกิลที่ สิบเอ็ดไซโยนาระคลอนะครับเราก็จะเห็นเลยว่า ตอนที่ครูปิ๋มประกาศ รายชื่อเซมัสึในงานงานไอตอนที่เขาถ่าย เอ็ม วี สวัสดีปีใหม่กันนะนะครับณเวลานั้นเนี่ยพอประกาศชื่อมิโอริออกมาเนี่ยโอ้โห member รุ่นที่หนึ่งที่เขาสนิทกับมิโอริมากที่สุดเนี่ยก็วิ่งไปกอดมิโอริดีใจกันใหญ่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ ยังติดตาตรึงใจผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับประทับใจมากๆนะครับแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ผมว่ามิโอริเป็นคนที่ ทุ่มเทมากๆนะครับก็คือการทุ่มเทให้ คนรอบข้าง นะครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น วัฒนธรรมเป็นนิสัยประจำชาติอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคน ญี่ปุ่นหรือเปล่าที่เขาจะต้องแบบ มีน้ำใจช่วยเหลือ คนรอบข้างอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่ามานั่งสังเกตดีๆอย่างอิซึตารินะเนี่ยก็เป็นใช่ไหมครับน้องมาอยู่เมืองไทยน้องก็ไม่ไม่ได้เอาเอ่อเอาแค่เอาตัวรอดตัวเองอย่างเดียวแต่น้องก็ไปช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือ member คนอื่นตลอดเวลาให้ร้องเต้นเก่งขึ้นให้ อ่าเข้าใจครับว่าไอดอลมากขึ้นน้องมีน้ำใจมากๆนะครับหรือว่าอย่างน้องซัดจังที่ มีเชื้อสายญี่ปุ่นอยู่ครึ่งหนึ่งในตัวเนี่ยก็เป็นเด็กที่ มีน้ำใจมากๆจริงๆคอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลาผมก็เล่าไปหลายรอบแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ก็มา ถึงน้องมิโอริกันบ้างนะครับมิโอริก็ เป็นแบบนั้นละครับก็เป็นคนที่มีน้ำใจคอยช่วยเหลือ คอย คอย support เพื่อนๆอยู่ตลอดเวลานะครับอย่าง อ่าทุกคนจะรู้กันดีว่ามิโอริกับก่อนเนี่ยเขาเรียนสาขาเดียวกันใช่ไหมครับที่ที่มหาลัยแล้วก็ก่อนบางทีก็อาจจะยุ่งหรืออาจจะลืมหรืออาจจะขี้เกียจไปบ้างเนี่ยมิโอริก็จะคอยเตือนให้ก่อนเข้าเรียนหรือว่าทำรายงานส่ง อาจารย์ให้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องดี นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยบางเรื่องเนี่ยอ่า อย่าง member เขาอาจจะพูดชื่อภาษาอังกฤษของเพลงผิดหรือว่าพูดชื่อภาษาญี่ปุ่นผิดอะไรเงี้ยมิโอริก็จะพูด พูดเตือนเดี๋ยวนั้นเลยพูดบอกเดี๋ยวนั้นเลยว่ามันอ่านว่าอย่างนี้นะอ่านว่าอย่างนี้นะผมก็ คิดว่านี่แหละคือวัฒนธรรมที่ดีของคนญี่ปุ่นมากๆเลยคือไม่ไม่ปล่อยให้ ความผิดพลาดมันมันเลยหายไปเรื่องตรงนี้จะไม่เกรงใจกันแล้วก็จะพูดพูดทันทีด้วย การไม่ใช่พูดแบบแซบแต่พูดแบบ แบบตรงๆอธิบายตรงๆเพื่อให้ให้งานมันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดให้ได้ผมก็รู้สึกว่า นิสัยตรงนี้ของมิโอริน่าชื่นชมมากๆและผมอยากให้ คนที่ตามน้อง หรือว่าคนไทยทั้งประเทศเลยก็ตามเนี่ยเอานิสัยตรงนี้ไปใช้นะครับผมรู้สึกว่า ช่วงหลังมานี้เนี่ย เราเน้นแซะมากกว่า มากกว่าการพูดเตือนกันด้วยการใช้เหตุผลที่ดีนะครับก็อยากให้เอานิสัยตรงนี้ของคนญี่ปุ่นไปใช้นะครับแล้วก็มิโอริก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆที่ทำนิสัยนี้ให้ดูนะครับอ่ะก็เป็นสามเรื่องที่ผมสังเกตได้เลยว่ามิโอริเป็นคนทุ่มเทมากๆนะครับแล้วก็ไอสิ่งเหล่านี้แหละ มันก็หล่อรวมกันทำให้อ่า แฟนคลับของน้องมิโอริเนี่ยรู้สึกประทับใจในตัวน้องมิโอริมากๆแล้วก็ ในงาน General Election ทุกๆครั้งเนี่ยก็จะช่วยกัน โหวตลงคะแนนเสียงให้มิโอริเต็มที่นะครับสองครั้งแรกก็ติดอยู่ใน กลุ่ม Undergirl แล้วก็ครั้งนี้ก็ สุดยอดเลยนะครับ ก็พามิโอริขึ้นมาอยู่ในเซบัสึในอันดับที่ สิบห้า ได้นะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆที่ช่วยกันพามิโอริมาจนถึงตรงนี้ได้นะครับ ส่วนน้องมิโอริเองก็ต้อง ขอบคุณมากๆเลยที่หนูเป็น คนที่ทุ่มเท ให้กับวงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่นตลอดนะครับ ก็ อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปคุยจับมือกับมิโอริเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ยังรู้สึกแอบเอาใจช่วยอยู่เสมอ แล้วก็คิดว่า เดี๋ยวหน้าจะมีโอกาสไปจับมือ พูดคุยกับน้องมิโอริอย่างแน่นอนนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ